สวัสดีค่ะ พอดีพามาดูพริก ต้นนี้คือเขาเหลืองมากค่ะ ตอนแรกใบเขาเหลืองมาก แล้วพอทีนี้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ เขาก็เริ่มเขียวค่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ดี มันก็จะมีหนอนมีอะไร นี่เห็นไหม มีหนอน เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองในครัวเรือน ปลูกไม่กี่ต้นค่ะ มีทั้งหมด แปดต้น แต่อันนี้ทำสาวใหม่ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ทำสาวใหม่กำลังแตกค่ะ เห็นไหมคะ แตกใบอ่อน แตกยอดแล้ว ตัดให้เขาแตกใหม่ ต้นเขาแก่ค่ะ ก็เลยตัด ตัดเพื่อให้เขาแตกใหม่แล้วเอาปุ๋ยใส่ค่ะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ เห็นไหมคะทุกคน วันนี้พามาดูพริก นี่ค่ะ เขากำลังแตก กำลังแตกใหม่เต็มเลย พอดีก็หมั่นใส่ปุ๋ยเขา เขาก็จะแตก นี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาอัปเดตพริกค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ